เด็กสามารถเป็นริดสีดวงได้หรือไม่ เด็กก็สามารถเป็นริดสีดวงได้เช่นกัน แม้ว่าจะพบน้อยกว่าผู้ใหญ่ก็ตาม โดยสาเหตุของริดสีดวงในเด็กจะแตกต่างจากผู้ใหญ่ดังนี้ หนึ่ง ความผิดปกติแต่กำเนิด เช่น หลอดเลือดดำบริเวณทวารหนักมีความอ่อนแอ ผนังลำไส้และกล้ามเนื้อหูรูดไม่แข็งแรงทำให้เกิดริดสีดวงได้ง่าย สอง ท้องผูกเรื้อรังทำให้เด็กต้องเบ่งถ่ายอุจจาระเป็นประจำ ส่งผลให้เกิดแรงดันภายในหลอดเลือดดำบริเวณทวารหนัก สาม โรคท้องเสียเรื้อรัง ทำให้เกิดการระคายเคืองและการอักเสบของผนังลำไส้และหลอดเลือดดำนำไปสู่โรคริดสีดวงได้ สี่ ภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วน ซึ่งทำให้เกิดแรงดันในอุ้งเชิงกรานสูง เบียดหลอดเลือดดำบริเวณทวารหนัก ห้า กรรมพันธุ์หรือประวัติครอบครัว หากพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเป็นริดสีดวง เด็กก็จะมีความเสี่ยงในการเป็นริดสีดวงตามมาด้วย อาการของริดสีดวงในเด็กจะคล้ายกับผู้ใหญ่ เช่น ถ่ายเป็นเลือด คัน ปวดบวมบริเวณที่รูทวาร ถ้าสังเกตพบอาการ ควรรีบพาไปพบกุมารแพทย์ เพื่อตรวจวินิจฉัยและรักษาโดยเร็ว การรักษาริดสีดวงจะเน้นที่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นหลัก เช่น การรับประทานอาหารที่มีกากใยสูง ดื่มน้ำมากๆ ฝึกการขับถ่ายเป็นเวลา งดการเบ่งถ่ายแรงๆ ไม่นิยมให้ยาระบายหรือการผ่าตัด เนื่องจากอาจส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กในระยะยาวได้ค่ะ